ทางการยังไม่แถลงการเรื่องนี้แต่มีข่าวว่าไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น
สวัสดีครับมากินข้าว มากินข้าวกัน ข้าวเที่ยงครับ
และฆาตกรก็อาจจะ
มาม่าผัด
แค่เรื่องนี้เหรอจะต้องเกิดขึ้นเหรอคะ
มาม่าผัดผัดผัด
นี่เธอไม่รู้เรื่องเลย
ผัดคะน้า
เคซี่เบเกอร์กับสตีฟโอ๊ตถูกฆ่าตายเมื่อคืนนี้
อะไรนะ
ไม่ใช่แค่ธรรมดานะนี่ฆ่าแบบหนังสยองขวัญเลยล่ะแหวกอกจากบนถึงล่างเลย
เคซี่เบเกอร์นั่งเรียนข้างฉันในชั่วโมงอังกฤษ
น่าเศร้ามากพ่อแม่พบศพแขวนอยู่บนต้นไม้
คุณเห็นอะไรไหมครับไม่เห็น
ไส้ทะลักออกมาหมดเลย
ไม่เห็น
โอ้คุณพระ
จริงๆ
แต่ตอน
ช่วย
ตายสอง
แต่เขารู้นะว่าใครทำอ่ะ
ไร้ร่องรอยจ้ะเขากำลังสอบสวนทั้งโรงเรียนเลยครูนักเรียนจนถึงภารโรง
เขาคิดว่าโรงเรียนเกี่ยวข้องด้วย
เขาไม่รู้คิดอีญาติของฉันบอกว่านี่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่สุดหลายปี จริงๆนะ แย่จัง
นี่ครับครู
ขอบใจสกินนี่ ซิดนีย์ ซิดนีย์จะถึงตาเธอแล้ว
นั่งเลยไปได้ฉันสิ
ใครเป็นคนต่อไป
ซิดนีย์เพรสคอต เธอเป็นลูกสาวของ
กินผัดมาม่ากับข้าวครับ
ซิดนีย์ ขอบคุณมาก
สวัสดีซิดนีย์
ท่านอำเภอเบอร์บิล
อ๋อ ไม่ประหลัดไวลี่แล้ววันนี้สิ
ทุกอย่างเป็นไงบ้าง
ก็ดี
แล้วคุณพ่อเธอเป็นไง
เราสบายดีค่ะขอบคุณ
เราจะสอบสวนให้สั้นที่สุด ตำรวจจะถามสองคำถามเท่านั้นเอง
เธอสนิทกับเคซี่เบเกอร์นะ
ครูใหญ่รักพวกเธอและอยากให้พวกเธอปลอดภัย ฉะนั้นนักเรียนทุกคนควรกลับบ้านทันทีที่ออกจากโรงเรียน จงหลีกเลี่ยงคนแปลกหน้าและเดินด้วยกันสองสามคน พบกันพรุ่งนี้นะขอบใจ
เขาถามไหมว่าเธออยากล่าไหม
เบิ่งหนังไปพร้อมกินข้าวไปพร้อม
ถามสิต้องถามแกมาก
ล่าเหรอทำไมเขาถามนายว่าอยากล่าไหม
เพราะว่าร่างของโซนถูกกรีดไส้สิ
ขอบใจนะที่
เขาไม่ได้ถามฉันว่าอยากล่าไหม
เพราะไม่มีทางที่ผู้หญิงจะฆ่าใครได้
ได้สิฆาตกรเป็นผู้หญิงได้นะ Basic Instinct ไง
แล้วมาใช้เหล็กตอกน้ำแข็งไม่ใช่ฆ่าแบบนี้
เคซี่กับสตีฟโดนควักไส้ออกมานะ ต้องเป็นผู้ชายถึงฆ่าแบบนี้ได้ไงจริงๆนะ
หรือคนเป็นโรคจิต
พูดถึงควักไส้คนยังไงอะ
ใช้มีดไง แล้วก็กรีดตั้งแต่ท้องน้อยถึงอกไก่เลย
เฮ้ย เขาเรียกว่าลิ้นปี่ไอ้เซอร์
สจวตเคยมีนัดกับเคซี่ใช่หรือเปล่า
ใช่ราว2 วินาที
ก่อนที่เธอจะผลักไปหาสตีฟ
นึกว่าเธอผลักเคซี่มาหาฉันซะอีก
ไอ้นี่มันโกหกนะ
และตำรวจรู้หรือเปล่าว่าแกเคยนัดกับผู้ตายมาก่อนนะ
เฮ้ยนี่แรนดี้ แกว่าฉันฆ่าเธออย่างนั้นเหรอ
คงทำให้แกชื่อดังแน่เลย
สตูอยู่กับฉันเมื่อคืนนี้จ้ะโอเคมะ
อืม
ใช
พึ่ง่ จอยพึ่งพึ่งตอมหน้า
แล้วมันก่อนหรือหลังไม่เชื่อศพนะฮะบอกหน่อยสิอยากรู้จัง
บ้านนายอยู่ไหนกันแน่เมื่อคืนนี้
ทำงานอยู่ไงล่ะขอบใจ
มาจากไหนอ่ะ
ที่ร้าน
นะจ๊ะ
อ๋อ
วิดีโอเหรอนึกว่าเขาไล่เธอออกแล้วซะอีก
ไล่สองครั้งแล้ว
อ๋อ เว้ยเว้ย
ฉันไม่ได้ฆ่าใครหรอก
อุ้ยอุ้ยต่อยต่อย
หรือไงว่าอย่างนั้นนี่สิ
ขอบใจเพื่อน
เอ้าพึ่ง
แล้วนอกจากนี้นะต้องผู้ชายที่จะทำอย่างนั้นได้ผู้หญิงทำไม่ได้หรอกต้องผู้ชาย
อย่าตีมันอย่าตีมันปล่อยมัน
ฉันนี่แหละจะกรีดไส้แกเดี๋ยวนี้เลย
บอกหน่อยสิอย่าเอาตับของเธอใส่ไปในตู้ไปรษณีย์อย่างนั้นใช่ไหมได้ยินว่าเขาพบตับของเธอในตู้นั้นข้างๆก็มีม้ามกับไส้อ่อนด้วยอุ้ย
มันจะมาหาที่ทำรังเหรอ
บ้าฉันไม่ได้ยินอยู่นะ
เออ
เธอโมโหแล้วแรนดี้
โอ้ซีเรียสไปได้
โอ้ย
แกพูดแค่ตับก็พอแล้วนะ
พูดเล่นนะ อืม
<laughs>
อ่า
ตับเท่านั้นเองอ่ะ
ก็ใช่ตับ <laughs> ไม่เห็นจะน่าเกลียดเลยน่ากินหรอกเออ
<laughs> โอ้โอ้ใช่ใช่ตับเท่านั้นพูดเล่นนะ
อย่าตีมันนะ
สวัสดีพี่สวัสดีแล้วเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า